กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT วันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2023 นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน NXT ก็จะมีเรื่องราวของ Iron Survivor Challenge นะครับที่เป็นทัวร์นาเมนต์แบบใหม่ บอนเบเกอร์ครับจะเจอกับวอมเวกเนอร์ในวันนี้ แล้วก็การเปิดอกคุยกันระหว่างทริกวิลเลียมกับคาเมโลเฮวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรกโนแอมดาครับเจอกับอากิระโทซาวะตัวแมตช์ถือว่าออกมาค่อนข้างสนุกเลยทุกคน คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับและด้วยความที่มันมีการจับเวลาแต่ละยกเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์มีความอยากเอาชนะกันมากๆทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีการขยับมีการเคลื่อนไหวมีการพยายามใส่ท่ากันตลอด จุดขายของแมตช์นี้เนี่ยมันก็เลยเป็นการพยายามเอาชนะกันในทุกช่วงเวลาของแมตช์ ตอนจบนะครับโนแอมดาเนี่ยใส่ The Running Splash กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โลล่าไวส์เคลนี่จอแดนแล้วก็อิเล็กตาโลเปสนะครับโลล่าไวส์เนี่ยบอกว่า อย่างที่เห็นฉันเอาชนะ NXT Breakout Tournament มาอย่างง่ายดายเคลนี่เนี่ยบอกว่าฟังนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอิเล็กตาเข้ามาป่วนเนี่ยเธอแพ้ฉันไปแล้ว อิเล็กตาก็เลยบอกว่าไม่เอานายอย่าอิจฉาที่พวกเราชนะสิ พวกเธอเนี่ยมันแค่อ่อนเท่านั้นแหละ ล็อกเซนเปเรสเข้ามาในฉากนะครับล็อกเซนเปเรสบอกว่า การที่เธอมีสัญญานั้นไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นแชมป์โดยอัตโนมัตินะ แต่เธอสร้างศัตรูของเธอโดยอัตโนมัติต่างหาก โลล่าไว้บอกว่าอยากลองดีก็เอา ตัดภาพมาที่ไลล่าวาคิเลียเปิดตัวออกมานะครับไลล่าบอกว่าฉันไม่เคยฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยไลล่าวาคิเลียเป็นแชมป์ NXT Women Champion หลายๆคนเนี่ยเตือนว่าคุณไม่ควรจะสู้กับฮีโร่ของตัวเอง แต่ไม่ใช่กับเบกกี้ลินช์เธอเนี่ยเป็นตำนานตัวจริง ฉันไม่ใช่แค่ได้สู้กับฮีโร่ของฉัน แต่ฉันสามารถเอาชนะเธอมาได้ด้วยซ้ำและเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยฉันก็ได้มาครอบครอง พวกคุณทุกคนทำให้สถานที่นี้วิเศษขึ้น และพวกเราจะทำให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยวิเศษแค่ไหน ตอนนี้ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่อยากได้เข็มขัดเส้นนี้ ทุกคนอยากได้เข็มขัดเส้นนี้เช่นเดียวกัน ไซอารีเดินเข้ามาในสนามนะครับไซอารีบอกว่า เธอเห็นไหมว่าฉันทำอะไรกับฮีโร่ของเธอเมื่อคืนนี้ ไลล่าวาคิเลียบอกว่า ใช่ ฉันเห็น แต่อย่างที่เบกกี้บอก ถ้าเธออยากจะได้แชมป์ เธอต้องสู้และเอาชนะ ไซอารีบอกว่า ตอนนี้เนี่ยฉันอยากได้แชมป์จากเธอนี่แหละ ตัดภาพมาที่ดูกูแลกนะครับเข้ามาหาเรื่อง Alpha Academy พวกเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำให้มวยปล้ำเป็นของจริง ไม่ใช่ตัวตลกอย่าง Alpha Academy ก่อนที่โอทิสนะครับจะท้าเจอกับดูกูแลกในคืนนี้ คู่ 2 ครับ Iron Survivor Challenge ฝั่งหญิง Tiffany Stratton เจอกับ Fallon Henley นะครับ ตัวแมตช์ถือว่าออกมาค่อนข้างโอเคครับทุกคน การใส่ท่าการเรียงจังหวะถือว่าออกมาค่อนข้างโอเค มันมีเทคนิคที่น่าสนใจให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้มันจะมีบางช่วงที่กราฟของแมตช์เนี่ยตกลงไปบ้าง เหมือนกับว่าอัดกันมาดีๆ แล้วตัวแมตช์ก็สะดุดลงนิดหน่อย จากที่เร็วๆสนุกๆเนี่ยตัวแมตช์ก็ช้าลงซะอย่างนั้น แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าออกมาค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับทิฟฟานี่สแต็กตันเนี่ยใส่ moonsault กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เวสลีย์นะครับถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยเข้ามาอัดโดมินิกมิสเตริโอเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เวสลีย์บอกว่าเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันกลับมาแล้วไง หัวของฉันปกติและร่างกายของฉันเนี่ยเซ็กซี่ ในรายชื่อที่ฉันจดเอาไว้เนี่ยมีคนมากมายที่ฉันจะต้องจัดการ และคนแรกที่อยู่ในรายชื่อก็คือโดมินิกมิสเตริโอ บารอนคอร์บินเดินเข้ามาในฉากนะครับ บารอนคอร์บินบอกว่าไม่มีใครสนใจนายหรอกพวก เอาจริงๆเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ฉันทำได้นะ แต่สิ่งที่ฉันไม่ทำเนี่ยก็คือบาดเจ็บจนหายหัวไป แล้วกลับมาลอบทำลายชาวบ้านแบบที่นายทำ เวสลีย์บอกว่าฉันดีใจนะที่นายเพิ่งแพ้แล้วยังปากดีอยู่ได้ แต่ฉันจะดีใจกว่านี้ ถ้าฉันเป็นคนทำให้นายเนี่ยกรีดร้อง ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับบอนเบรเกอร์เจอกับวอมเวกเนอร์ ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ คือวอมเวกเนอร์เนี่ยมีการเล่นกับคนดูมากขึ้น เรียกเสียงเชียร์ได้ดีขึ้นในความเป็นพระเอกนะครับ ส่วนในด้านของบอนเบรเกอร์เองเนี่ยก็สามารถโชว์ความโหดร้ายแล้วก็ความแข็งแกร่งได้ดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูดุดันและจริงจังขึ้นมาครับ ในช่วงท้ายเนี่ยบอนเบรเกอร์จุ้งไข่วอมเวกเนอร์ไป ตอนจบครับบอนเบรเกอร์ใส่ spear กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับวอมเวกเนอร์เนี่ย powerbomb บอนเบรเกอร์อัดเข้าไปกับโต๊ะผู้บรรยาย ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับโลล่าไวท์อิเล็กตาโลเปสเจอกับร็อกเซนเปเรสแล้วก็เคลานี่จอแดนนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยโอเคดี คือแต่ละคนมี spot ที่น่าสนใจครับ มันได้ใส่ท่ากันรัวๆ ได้โจมตี ได้โดนโจมตี มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีอะไรให้ดูตลอดเวลานะครับ มีการเคลื่อนไหว มีการใส่ท่าที่บางจังหวะเนี่ยดูว้าว แต่ว่าบางจังหวะมันก็ยังดูไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ไม่ได้แย่ ตอนจบครับเคลานี่จอแดนเนี่ยใส่ moonsault กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่โจเกรซี่นะครับ โจเกรซี่บอกว่ามันเริ่มมีเสียงกระซิบแปลกๆที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันมองไม่เห็นอะไรนอกจากแสงสีแดง ผู้คนรอบๆเนี่ยมักจะตัดสินว่าฉันเป็นคนแปลกๆ ถึงพวกเขาจะพูดมากแค่ไหน แต่บางครั้งเนี่ยฉันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้น แล้วตอนนี้ฉันอยู่ตัวคนเดียว ฉันไม่รู้ด้วยว่าฉันจะต้องทำอะไรด้วยซ้ำ แต่ไม่แน่ ฉันอาจจะรู้ว่าฉันจะต้องทำอะไร ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับ โอทิสเจอกับดูกูแลก ตัวแมตช์ออกมาโอเคครับทุกคน คือตัวแมตช์เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าปกติพอสมควรสำหรับโอทิสนะครับ ทั้งท่าทุ่ม การอัดที่หนักหน่วง จังหวะโต้กลับที่ดี เรียกได้ว่าเป็นการปล้ำที่สนุกสนานแล้วก็เรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้อย่างดีนะครับ ตอนจบเนี่ยโอทิสใส่ power bomb กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เคียนาเจมแล้วก็ทิฟฟานี่สแตรกตันนะครับ พวกเธอเนี่ยบอกว่าพวกเธอเป็นคนที่แบกลีกหญิงของ WWE ไว้ และคนอย่างร็อกเซนเปเรสกับฟอร์รอนเฮลลี่เนี่ยไม่ควรได้อยู่ใน Iron Survivor Tournament ตัดภาพมาคู่ 6 ครับ Iron Survivor Challenge ฝั่งชายไดแจ็คเจอกับไทเลอร์เบด ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือไดแจ็คเนี่ยสามารถโชว์ความโหดได้ดีครับ ในขณะที่ไทเลอร์เบดเนี่ยเน้นไปที่การปล้ำที่ดี แล้วก็สร้างความบันเทิงไปพร้อมๆกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวดีนะครับ ถึงแม้คาแรคเตอร์จะต่างกันเนี่ย แต่ว่าทั้งสองคนก็สามารถสู้กันได้อย่างสูสีแล้วก็สนุกสนาน ไม่ได้มีใครดูเหนือกว่าหรือว่าด้อยกว่าแต่อย่างใดนะครับ ตอนจบเนี่ยไดแจ็คใส่ Feast Your Eyes กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่การคุยเปิดใจของคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมนะครับ คาเมโลเฮเนี่ยบอกว่า เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดอกคุยกันแล้ว นี่ไม่เกี่ยวกับแชมป์ นี่ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้ ทริกออกมาคุยกันหน่อย ทริกวิลเลียมเปิดตัวออกมานะครับ คาเมโลเฮบอกว่า ก่อนที่นายจะพูดอะไร ฉันเข้าใจว่าทำไมนายถึงโกรธ แต่นายเนี่ยกำลังเข้าใจผิด นายจะต้องเข้าใจว่าบางครั้งพวกเราก็เจออุปสรรคกัน นายลองคิดดูกี่ครั้งแล้วที่ฉันเลือกให้นายเนี่ยมาชิงแชมป์ด้วยกัน เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะเว้ย ทริกวิลเลียมบอกว่าใช่ ฉันรู้ เพราะตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งเดียวที่ฉันทำก็คือสนับสนุนนาย เวลาที่นายได้แชมป์เนี่ยฉันรู้สึกดีใจเหมือนตัวเองได้แชมป์ ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้นายได้ฉายแสง นายได้โอกาสมาตลอด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาของฉันแล้ว แล้วทำไมนายไม่ทำแบบเดียวกับที่ฉันทำให้นายวะ และยังมีคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แม้กระทั่งตัวฉันเอง ว่านายเนี่ยได้ทำมันหรือเปล่า คาเมโลเฮบอกว่าทำอะไรวะทิก ฉันเชื่อในตัวนายนะเว้ย ก่อนที่นายจะมาใน NXT เนี่ย ก่อนที่จะมีใครเห็นนายเนี่ยฉันอยู่ข้างนายนะเว้ย ฉันรู้ว่านายยอดเยี่ยมก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นอีก ก่อนที่ใครจะบอกว่านายยอดเยี่ยม ฉันเนี่ยพูดมันมาเสมอ ฉันบอกกับนายก่อนใครทั้งนั้นว่านายเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดไหน ทริกวิลเลียมบอกว่าเมโล ฉันอยากจะสร้างชื่อของฉันเอง นายเคยได้เป็นคู่เอก ฉันก็อยากจะเป็นคู่เอกเหมือนกัน ตอนที่นายต้องการฉัน ฉันอยู่กับนายเสมอ แต่นายอยู่ไหนตอนที่ฉันต้องการนาย ตอนที่ฉันโดนทำร้าย ตอนที่ฉันโดนกระทืบ นายอยู่ไหนวะ ตอนที่ฉันโดนกระทืบเนี่ยฉันไม่เห็นใครทั้งนั้น เพราะว่าฉันมัวแต่โดนกระทืบอยู่ แต่สิ่งเดียวที่ฉันได้ยินเนี่ยคือเสียงของนายก่อนที่จะขึ้นรถพยาบาล และโอกาสชิงแชมป์ของฉันในวันนั้นก็หายไป ฉันจะถามนายอีกรอบเมโล นายลอบทำร้ายฉันหรือเปล่า เล็กซี่คิงเปิดตัวออกมานะครับ เล็กซี่คิงบอกว่า ว้าวว้าวว้าว เรามีเหตุการณ์น่าพิศวงตรงนี้ใช่ไหม เพื่อนที่ลอบทำร้ายเพื่อนของเขา เอาน่าใจเย็นๆ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยให้เรื่องนี้ง่ายขึ้น ถึงแม้ฉันจะมาใหม่ แต่ฉันคือคนที่พวกนายไม่เคยพบเจอแน่นอน ทริก นายถามตัวเองดีๆ ถามตัวเองให้ชัดว่าเมโลเนี่ยเป็นคนทำหรือเปล่า ฉันอยากให้นายพูดออกมา เรื่องที่นายทำตัวโง่ๆมาเป็นสัปดาห์ ทริกวิลเลียมจะต่อยเล็กซี่คิงนะครับ แต่ว่าพลาดไปโดนคาเมโลเฮแทน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับไซอาลีเนี่ยเข้ามาท้าทายไลล่าวาคิเลีย เหตุการณ์ที่2นะครับบารอนคอร์บินเข้ามาหาเรื่องเวสลีย์ เหตุการณ์ที่3นะครับเคียนาเจมกับทิฟฟานี่สแตรกตันเนี่ยจะจัดการร็อกเซนเปเรสแล้วก็ฟอลลอนเฮนรี่ เหตุการณ์ที่4นะครับทิกวิลเลียมต่อยผิดไปโดนคาเมโลเฮก สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับโนแอมดาเจอกับอากิระโทซาวะโนแอมดาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2ครับ Iron Survivor Challenge ทิฟฟานี่สแตรกตันเนี่ยเจอกับฟอลลอนเฮนรี่ทิฟฟานี่สแตรกตันสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับบอนเบรเกอร์เจอกับวอมแวกเนอร์บอนเบรเกอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4ครับไลล่าไวส์อีเล็กตาโลเปสเจอกับร็อกเซนเปเรสแล้วก็เคลานี่จอแดนนะครับร็อกเซนเปเรสกับเคลานี่จอแดนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ครับโอทิสเจอกับดูกูแลกโอทิสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่6ครับ Iron Survivor Challenge ฝั่งชายไดแจ็คเจอกับไทเลอร์เบดไดแจ็คเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะ นักมวยปล้ำใน NXT เนี่ยตอนนี้ดูเหมือนเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกที่ดูสเปซสปะ ตอนนี้ก็ดูเป็นการเป็นงานมากขึ้นนะครับสไตล์การปล้ำของพวกเขาเนี่ยเป็นสไตล์การปล้ำแบบ spot ต่อ spot ทุกคน ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีอะไรให้ว้าวให้ดูอยู่ตลอดนะครับมันมีการเคลื่อนไหวมีท่าทุ่มมีจังหวะต่างๆ ให้ดู ไม่ได้เดินขึ้นมาต่อยนอนกระทืบกันนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีการบิวอัพที่ดีสักเท่าไหร่นะครับพอมันเป็นการใส่ท่ากันรัวๆเนี่ย damage แต่ละท่ามันแทบจะไม่ได้ต่างกัน แถมนักมวยปล้ำบางคนเนี่ยเน้นไปที่ความหวือหวาครับ เป็นการตีลังกา เป็นการม้วนหน้าม้วนหลังซะมากกว่า เน้นในสิ่งพวกนี้มากกว่า damage ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยตัวแมตช์มันจบลงง่ายไปนิดหนึ่ง ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับไซอาลีที่โดนโยกย้ายไปทั่วนะ คือตอนนี้เนี่ยใน Raw เองเจ้าตัวก็มีปัญหาอยู่กับเบกกี้ลินใช่ไหมครับที่เมื่อวานเนี้ยก็ไปลอบทำลายเบกกี้ลินมา ตอนนี้เนี่ยก็ย้ายลงมาอยู่ใน NXT นะครับเพื่อที่จะมาท้าชิงแชมป์ต่อ เราก็มองว่ากรณีนี้เนี่ยไซอาลีอาจจะได้ชิงแชมป์จริงๆนะครับแต่คิดว่าเบกกี้ลินเนี่ยคงเข้ามาขัดทำให้นางพลาดในการได้แชมป์แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คงไปเจอกันเองใน Raw สักสัปดาห์หนึ่งนะครับเราคิดว่า 2 คนนี้อาจจะมีเนื้อเรื่องกันแหละ แต่ว่าคงไม่ได้แบบจริงจังจนไปเจอกันในศึกใหญ่ เหมือนกับตอนที่เบกกี้ลินถือแชมป์นะครับแล้วก็ป้องกันแชมป์ใน Raw บ้างใน NXT บ้าง แต่ว่าไม่ได้ไปป้องกันแชมป์ในศึกใหญ่สักเท่าไหร่ ในด้านของโจเกรซี่นะครับที่ช่วงนี้เนี่ยเน้นการโปรโมท ตอนนี้พี่แกก็ขายความหลอนไปเรื่อยๆ ทุกคน ด้วยการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แกมี character แบบหลุดโลกไปแล้วนะครับเป็นเจ้าของลัทธินู่นนี่นั่น มันก็เลยน่าจะดึงกลับมาเป็นคนธรรมดาได้ยากนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ตอนนี้เนี่ยเบรย์ไวเอตได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ WWE อาจจะต้องหาผีตัวใหม่มาทดแทนนะครับซึ่งโจเกรซี่ที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการสานต่อความหลอนออกไปนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ติดนะเพราะว่าโจเกรซี่เนี่ย ทำได้ดีจริงๆใน character แบบนี้นะครับในช่วงที่พี่แกหลอนพี่แกก็ดูหลอนจริงๆมันดูผิดแปลกมันดูผิดปกติจากคนทั่วไปนะครับก็ต้องดูกันว่า WWE เนี่ยจะให้ความสำคัญกับโจเกรซี่แค่ไหน ในด้านของคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมนะครับที่ดูเหมือนจะคืนดีกันนะ แต่เหมือนกับว่ามุกคลาสสิกของ WWE อะครับที่ต้องกอดกันแล้วก็ต้องทำหน้าผิดแปลกทำหน้ามีเล่ห์ใน ให้คนจินตนาการไปว่าไอการที่มันกอดกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนคาเมโลเฮน่าจะมีอะไรอยู่ในใจหลังจากที่โดนต่อยไปนะครับซึ่งคิดว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะเปิดศึกกันแหละนะครับในมุมนึงเนี่ยผมมองว่าเนื้อเรื่องมันคล้ายๆกับตอนที่ Triple H นะครับลอบทำร้ายชอนไมเคิลคือทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ ชอนไมเคิลถูกบุคคลปริศนาลอบทำร้ายนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็มาเฉลยว่าเป็น Triple H นี่แหละที่เป็นเพื่อนของเขาในการลอบทำร้าย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า Lexi King เนี่ยจะออกมาเปิดวิดีโอด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ย ฉันมีกล้องวงจรปิด ฉันจับได้ว่าคาเมโลเฮเนี่ยเป็นคนซัดทริกวิลเลียมจริงๆ และ 2 คนนี้ก็ซัดกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องติดตามกันต่อไปว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงสำหรับเพื่อนรัก 2 คนนี้ทริกวิลเลียมแล้วก็คาเมโลเฮ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ NXT ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ